ห้า ความฝันนำโชคที่บอกว่าคุณกำลังจะร่ำรวย เทวดาให้โชค ปลดหนี้สิน มีทรัพย์ครั้งใหญ่ของชีวิต ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะขอพูดถึง ห้า ความฝันนะครับที่มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าเทวดาจะให้โชคนะครับ หรือเป็นลางที่ดีที่บอกว่าคุณเนี่ยจะรวยขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะรวยจากการถูกหวยนะ บางคนอาจจะรวยจากหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับ ก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งครับ คือฝันเห็นพญานาคนะครับ การที่คุณฝันเห็นพญานาคเนี่ย เชื่อว่าเป็นสัญญาณแห่งโชคลาภ บารมี และความร่ำรวยนะครับ พญานาคเนี่ยท่านเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ ใครอยากร่ำรวยนะ อยากมีโชคลาภ อยากเสริมดวงนะครับ เรื่องการเงินหรือการโชคลาภต่างๆเนี่ย ให้ไปไหว้ พญานาคนะครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ เขาเนี่ยเคยไปคำชะโนดมา อันนี้เขาเล่านะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ผมฟังเขาเล่ามา เขาบอกว่าพอไปคำชะโนดมาเนี่ย เขาก็ถูกหวยนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าได้รางวัลใหญ่เล็กอะไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าการไปไหว้พญานาคเนี่ย มีความเชื่อว่าจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับ นำโชคนำลาภและความสุขความเจริญมาให้แก่ผู้ที่บูชาท่านนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ คือฝันเห็นพระหรือเทวดานะครับ สื่อถึงการได้รับพรหรือได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ การฝันถึงพระเนี่ยอาจจะเป็นพระพุทธรูปก็ได้นะครับ หรือฝันเห็นพระสงฆ์ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงแต่ละบุคคลนะครับ อย่างบางคนอย่างเงี้ยอาจจะฝันถึงหลวงปู่บางรูปนะครับ ที่เราไม่รู้จักนะครับ ถ้าใครฝันแบบเนี้ยก็ใช้คำว่ากำลังจะมีโชคดีนะครับ อาจจะเป็นโชคจากการงานหรือการถูกหวยก็ได้ แล้วแต่ดวงแต่ละบุคคลนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำว่าให้เราใช้ความพยายาม ใช้ความเพียรของเรานิดนึง ไปค้นหาว่าท่านคือใคร นะครับนะ เดี๋ยวนี้ Google เนี่ยใช้ได้นะครับนะ คือถ้าคุณมีเน็ตดูคลิปเนี้ย ผมเชื่อว่าคุณสามารถหาได้ ถ้าใครฝันถึงพระสงฆ์นะครับ เคยมีรายการรายการหนึ่งผมไปดูนะครับ อ่า มีคนดังท่านหนึ่งนะครับ ท่านฝันถึงพระนะ แล้วการงานท่านก็ดีนะครับ แล้วท่านก็ไปค้นนะครับ ว่าท่านคือใครนะครับ แล้วก็บูชาพระอาจารย์องค์นั้นนะครับผม หรือบางคนอาจจะฝันถึงเทวดา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ อันนี้แนะนำ ถ้าไม่ลืมนะในฝันคุณไม่ได้ลืมนะครับให้ถามท่านนะครับว่าท่านเนี่ยมีชื่อว่าอะไร นะครับถ้าท่านตอบนะครับถ้าท่านตอบนะ อันเนี้ยโบราณเขาสอนครูบาอาจารย์โบราณเขาสอนนะครับ สอนว่าให้ถามชื่ออะไรแล้วทุกครั้งที่คุณทำบุญเนี่ยให้คุณอุทิศบุญกุศลให้กับท่านแล้วก็ขอพรต่อท่านนะครับอันนี้ถือว่าจะดีกับตัวคุณเองนะไม่ได้ดีกับใครเลยนะครับผมแต่ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรก็อุทิศบุญกุศลให้กับท่านแต่ทุกครั้ง ที่ฝันถึงเทวดาเนี่ยลองถามชื่อท่านนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นกัลยาณมิตรกันในอดีตนะครับ มาช่วย คุณ นะครับผม นะ ข้อที่สามนะครับฝันว่าได้รับทองคำหรือเครื่องประดับนะครับเป็นลางที่ดีเกี่ยวกับเงินทองและทรัพย์สินนะครับทายเลยครับว่า มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินใหญ่นะครับ ทายเลยครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้งานที่ดีขึ้นนะครับหรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะค้าขายดีนะครับบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกหวยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณฝันเห็นทองคำ ของมีค่าหรือเครื่องประดับเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังจะร่ำรวยนะครับคุณกำลังจะมีทรัพย์คุณกำลังจะมีเงินมีทองนะครับผม ข้อที่สี่ครับฝันเห็นปลาขนาดใหญ่นะครับปลาเนี่ยหมายถึงโชคลาภที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางวัดเนี่ยเขาจะชอบติดปลาในพิธีมงคลต่างๆนะครับปลาเนี่ย เมื่อก่อนผมก็สงสัยนะครับตอนสมัยผมบวชเณรผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมบางวัดถึงติดปลานะครับปลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลทั้งปวงนะครับดังนั้นเนี่ยปลาเนี่ยหากใครฝันถึงปลาขนาดใหญ่นะครับบางคนเนี่ยฝันถึงปลาที่เป็นสัตว์หิมพานต์นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภปลดหนี้ปลดสิน ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายฝันว่าถูกหวยได้รับเงินทองนะครับเป็นสัญญาณของโชคลาภทางการเงินนะครับหากใครเคยฝันแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภทางการเงินนะครับมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยทรัพย์ปลดหนี้ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะสื่อเนี่ยก็คือ หากคุณจะถูกหวยเนี่ยคุณก็ต้องมีบุญบารมีเก่ามาหนุนนะครับหากคุณไม่เคยสร้างบารมีเนี่ยอย่าหวังให้ใครมาช่วยคุณนะครับเพราะว่า วันนี้ถ้าคุณชีวิตลำบาก บอกไว้เลยนะครับว่า อย่าไปอ่าขออะไรที่เกินกำลังหรือเราทำไม่ได้นะครับอย่าไปซีซัวบนอย่าไปซีซัวพูดอะไรในสิ่งที่เราเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเช่นนั้นเนี่ยถ้าคุณแก้คืนไม่ไหวผมบอกเลยว่ามีโอกาสเจ็บมีโอกาสจน เป็นหนี้นะครับแต่วันหนึ่งนะครับให้คุณทุกวันเนี้ยให้คุณสร้างบุญบารมีไปเรื่อยๆนะครับถ้าบุญบารมีถึงนะครับทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่ได้อันนี้เป็นคำของท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วันที่เราบารมีไม่ถึงเนี่ย เราไปขอพรไปยืมเทพเทวดาองค์ใดเนี่ยก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับเพราะบารมีเรายังไม่ถึงแต่ถ้าบารมีเราถึงพร้อมบารมีเราเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยทั่วฟ้าตกจบดินก็ต้านเจ้าไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านหมั่นทำบุญสร้างกุศลแล้วก็สร้างบารมีอยู่เสมอ นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ติดตามช่องผมนะครับผมนะก็ สุดท้ายนะครับอยากจะฝากเอาไว้นะครับว่า เป็นคนดีรักษาศีลฝึกสมาธินะครับถ้าคุณฝึกสมาธิไปเรื่อยๆเนี่ย มีโอกาสนะครับที่วันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเป็นผู้มีทรัพย์มากนะครับเป็นผู้ที่มี ศีลมากเป็นผู้ที่มีบารมีมากนะครับขอให้ ฝึกสมาธิเอาไว้นะครับก็ก่อนจากกันไปหากใครสนใจแผ่นยันเสริมดวงก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับไม่รู้ดวงให้ผมผูกดวงให้ได้สำหรับคนที่บูชาสวัสดีครับ